สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่งนะครับ ล่าสุดนี้ ทางเซ็นทรัลเวิลด์นะผมก็ได้แบบเปิดงานแล้วนะครับผม คือแบบคนเยอะมากๆครับผมตอนนี้ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับผม คนแน่นเลยทุกคนตอนนี้เขาถ่ายรูปเช็คอินกันครับ โอ้โห นี่แค่ด้านนอกนะครับผม ข้างในยิ่งเยอะกว่านี้อีกแทบเดินไม่ได้ครับผม โอ้โห มาเยอะจริงๆ ไม่รู้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี ได้มาเช็คอินกันแล้วหรือยังนะครับ ดิส ดิสนีย์แลนด์นะครับผม สวยมากๆครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมว่าได้มาเช็คอินอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วหรือยังนะครับ ไป เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู อ่า ด้านในนะครับผมว่าจะคนเยอะไหมโอ้โห ทุกคนข้างใน คือแบบคนเต็มมากตอนเนี้ย เขาจะปล่อยหิมะนะครับผม เขาจะปล่อยหิมะทุกๆ ห้าโมง หกโมง แล้วก็ทุ่มหนึ่ง สองทุ่มนะครับผม ทุกๆชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงนะครับผม เนี่ยครับผมเต็มไปด้วยผู้คน เยอะมากๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆสถานที่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมก็เริ่มมีการประดับไฟ เริ่มมีการตกแต่งไฟแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าผมจะไปเข้า ประตูฝั่งนู้นนะครับผมข้างหน้านี้นะครับ คือคนเยอะมากๆนะครับผมคนไทยเองก็มาเยอะ นะครับผมงานนี้ ก็เป็นงานแต่ละปีที่นี่เขาจะจัดอย่างยิ่งใหญ่มากๆครับผม คือยังไม่ถึงคริสต์มาสนะแต่ว่า เขาก็เริ่มจัดตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนี้นะครับผมพฤศจิกายน ซึ่ง เริ่มจัดตั้งแต่วันที่สิบสี่เมื่อวานนี้อ่ะทุกคน จัดยาวๆไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับ เอาล่ะผมจะเข้าจุดนี้นะครับผม นี่จุดนี้ก็จะมี เวทีนะครับผม ผู้คนเยอะมาก ต้องบอกเลยว่าผู้คนแบบแน่นมากนะครับผมข้างในเนี่ย แน่นจริงๆ
หรือว่าจะเป็นถุงผ้าทูเปียนะคะถุงผ้าทูเปียของเรานะคะ
ทุกคนมาถึงนะครับผมจุดนี้ ต้นคริสต์มาสนะครับ แต่โซนนี้เขายังไม่ให้เข้านะครับผมยังปิดไว้อยู่นะ
เราก็เจอแล้วก็แบบ เมื่อฝากชีวิตกับการเป็นคนต้องมาดูแลมึงอ่ะ อย่างอยู่ อันนี้มันไม่เห็นคน
ก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ผมก็เป็นเป็นคลิปแรกๆนะครับผมที่มาถ่ายต้นคริสต์มาสในปีหกแปดนะครับก็ถือว่าคนเยอะมากๆเลยทั้งคนไทยเองและก็ชาวต่างชาตินะครับผมเอาล่ะเอาเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ